คราวนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาติดตามจากทางปอท.นะครับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแถลงปฏิบัติการ Hybrid Scam นะครับทลายแก๊งหลอกรัก-ลวงและลงทุน ซึ่งสร้างความเสียหายกว่า 46 ล้านบาทครับ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB ครับโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบก.ปอท.พันตำรวจเอกเนติวงศ์กุลาบรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสั่งการให้ทำการสืบสวนจับกุมคดีสำคัญซึ่งเกี่ยวกับขบวนการเครือข่ายหลอกลงทุนที่หลอกลวงประชาชนให้ได้รับความเดือดร้อนเสียหายครับ สืบเนื่องจากสถานการณ์การหลอกลวงทางออนไลน์โดยเฉพาะกลุ่มคนร้ายที่มีการสร้างตัวตนหรือเรื่องราวเพื่อสร้างความน่าไว้ใจให้กับเหยื่อกระทั่งเหยื่อหลงเชื่อโอนทรัพย์สินให้หลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ 20 รายด้วยกัน สืบเนื่องจากช่วงหลายปีที่ผ่านมาแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีการเปลี่ยนรูปแบบพฤติกรรมเรื่อยมาให้เหมาะสมกับเหยื่อและสถานการณ์เพื่อให้สามารถหลอกลวงเหยื่อให้ได้ทรัพย์สินมากที่สุดโดยมีรูปแบบการทำงานคล้ายกับบริษัทที่แสวงหาผลกำไรสูงสุดในองค์กรโดยการหลอกลวงลักษณะหลอกให้รักแล้วชักชวนลงทุนก็คือ Hybrid Scam นะครับช่อฉนเอาทรัพย์สินของผู้เสียหายไปหรือที่รู้จักกันนะครับอย่างที่บอกก็คือ Hybrid Scam หรือจะเรียกว่า Romance Scam ก็ได้เช่นเดียวกันก็มีการเปลี่ยนรูปแบบพฤติกรรมเช่นเดียวกันนั่นเองครับคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพคนที่มาหลอกเราเนี่ยเขามีการปรับวิธีการปรับกลยุทธ์ตลอดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะรู้เรื่องนะครับแล้วก็รู้วิธีการว่าเอ๊ะเขาจะหลอกเหยื่อยังไงนั่นเองครับ
อืม
ต่อมาตำรวจปอท.สนธิกำลังเปิดปฏิบัติการทลายแก๊ง Hybrid Scam โดยเข้าทำการตรวจค้นจับกลุ่มกลุ่มผู้ร่วมขบวนการการกระทำความผิดดังกล่าวตรวจค้น 21 จุด 11 จังหวัดทั่วประเทศโดยจับกุมผู้ต้องหาได้ 20 รายจากการจับกุมนะครับสามารถจับกุมสมาชิกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ 1 รายแก๊งฟอกเงินคริปโตเคอเรนซีอีก 1 รายแก๊งกดเงินสดและจัดหาบัญชีม้า 9 รายและ คนที่เป็นเจ้าของบัญชีม้าที่ใช้ในการกระทำความผิด 9 รายยึดของกลางและทรัพย์สินต่างๆทั้งหมดรวม 208 รายการนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป โดยขบวนการนี้ถือเป็นเครือข่ายใหญ่ มีกลุ่มระดับผู้บริหารจัดการองค์กร โดยมีนายยุทธชัย หนึ่งในผู้ต้องหาลำดับที่ 1 ทำหน้าที่ล่าม และเป็นผู้จัดการในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของนายทุนชาวจีน โดยมี 10 ทีมนะครับ แต่ละทีมมีพนักงานเป็นคนไทยและคนลาว รวมอยู่ประมาณ 8-10 คน แบ่งหน้าที่กันหลอกเหยื่อ ซึ่งยังมีการใช้แอปพลิเคชันปลอม ในการหลอกลวงผู้เสียหาย 5 แอปพลิเคชันจำเอาไว้เลยนะครับ มีแอปอะไรบ้างที่ใช้ในการหลอก นั่นก็คือ 1. Streaming 2. Telmore 3. ETF Trade 4. FHXCM และแอปที่ 5 นะครับก็คือ FXCM นั่นเองครับ โดยตรวจสอบจากข้อมูลการรับแจ้งความออนไลน์ จากระบบไทย Police Online ซึ่งก็พบว่ามีจำนวน 29 คดี ความเสียหายอยู่ที่ประมาณ 63 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็เป็นเคสเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์นะครับ หรือที่เรียกว่า Scam Center นะครับ อันนี้ก็ทางบชก.เนี่ยครับก็ได้รับคำสั่งจากทางรัฐบาลนะครับ แล้วก็ทางสำนักงานแห่งชาตินะครับ ให้ ช่วยดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งทางเราก็ได้ทำมาอย่างต่อเนื่องประมาณ 1 ปีนะครับ เราก็ทำไปหลายๆคดีหลายๆเคสนะครับ ทั้งเรื่องของการสืบสวนจับกุมรวมถึง การเรียกว่าตัดแขนตัดขาหรือตัดเครือข่ายตัด เครื่องมือเครื่องใช้ของทางฝั่งพวกแก๊ง call center นะครับ สำหรับเคสนี้นะครับก็เราก็ได้โฟกัสในเรื่องของอาชญากรรมที่ call center ในประเภทที่เรียกว่าหลอกลงทุนนะครับ เราเนื่องจากเราดูสถิตินะครับสถิติเนี่ยตอนนี้สำนักงานแห่งชาติเรามีระบบที่เรียกว่าไทย Police Online นะครับก็จะเก็บสถิติของพวก call center ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับ ปรากฏว่าในรอบ 2 เดือนเนี่ย ความเสียหายสูงสุดที่เกิดขึ้นจาก call center นะครับ มาจากประเภทที่เรียกว่าหลอกให้ลงทุนนะครับ มูลค่าความเสียหายประมาณ 1,200 กว่าล้านในรอบ 2 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับ ก็เลย มอบหมายให้ทางปอท.เนี่ยได้ไปทำคดีพวกนี้นะครับ ปรากฏว่าก็ ทั้งกอง 1 กอง 2 และกอง 3 ของปอท.ครับก็ไปดำเนินการมาคนละคดีนะครับ ก็จาก 3 คดีที่ทำนะครับ ก็มีมูลค่าความเสียหายประมาณ 72 ล้านบาทนะครับ แต่เรายึดทรัพย์ได้ถึง 94 ล้านบาทจาก 3 คดีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดของแต่ละคดีเนี่ยก็ขออนุญาตให้ทางปอท.แต่ละกองได้อธิบายนะครับ เชิญครับ
ก็ได้มีปฏิบัติการนะครับรวบสมาชิกแก๊ง Hybrid Scam นะครับ หลอกให้รักลวงแล้วก็ลงทุนนะครับสูญเงินกว่า 45.8 ล้านบาทนะครับในเคสนี้นะครับทางกอง 2 บก.ปอทนะครับก็ได้ร่วมกับทางของทีมงานกองปราบนะครับ แล้วก็ทีมงานปคมนะครับแล้วก็บกลนนะครับในการร่วมกันจับกลุ่มตัวผู้ต้องหานะครับในเคสนี้ อันดับตัวแรกนะครับนายยุทธชัยนะครับสงวนนามสกุลอายุ 26 ปีนะครับตัวนี้เป็นทำหน้าที่เป็นสมาชิก ในองค์กรของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ละจะทำเป็นหน้าที่ล่ามนะครับมีหน้าที่เป็นล่ามให้กับ คนจีนแล้วก็ในสมาชิกแก๊งต่างๆนะครับ คนที่2นะครับนายชนาทิพย์นะครับอายุ 25 ปีนะครับ เป็นมีหน้าที่ในการฟอกเงินให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ แล้วเราก็ยังจับกุมผู้ต้องหานะครับที่เป็นหัวหน้า คอกบัญชีม้านะครับที่ในการดูแลบัญชีม้าแล้วก็แก๊งกดเงินสดนะครับส่งให้กับ ชาวต่างชาตินะครับมีจำนวน9รายนะครับแล้วก็ยังจับม้าในคดีนี้บัญชีม้าจำนวนอีก9รายนะครับโดยทั้งหมดนะครับ ซึ่งต้องหากระทำความผิดนะครับร่วมกันฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น ร่วมกันโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติสมคบโดยตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบ ร่วมกันฟอกเงินและก็ร่วมกันเป็นอั้งยี่นะครับ ในพฤติการนะครับ ช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงนะครับเรื่อยมาเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์กับเหยื่อนะครับเพื่อให้หลอกลวงให้ทรัพย์สินได้มากขึ้นนะครับโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับจะมีรูปแบบในการจัดการคล้ายลักษณะของบริษัทเอกชนนะครับที่จะมีแสวงหาผลกำไรในการทำงานนะครับแล้วก็มีค่าคอมมิชชั่นค่าต่างๆในการที่จะตอบแทนให้กับพนักงานนะครับโดยในการหลอกลวงลักษณะของหลอกให้รักและชักชวนลงทุนนะครับหรือที่เรียกทั่วไปรู้จักกันว่า Hybrid Scam นะครับก็มีรูปแบบพฤติการเปลี่ยนไปเช่นกันนะครับ โดยประมาณเดือนกรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับในเคสนี้ได้มี Facebook ปลอมนะครับทักมาหาผู้เสียหายนะครับโดย Facebook ดังกล่าวนะครับเป็นชายหน้าตาดีมีฐานะนะครับซึ่ง Facebook เนี้ยก็เมื่อผู้เสียหายเห็นนะครับก็เกิดความเชื่อถือนะครับประกอบกับ การทักพูดคุยนะครับ มีการพูดคุยตลอดประมาณช่วง1เดือนเศษนะครับในการพูดคุยก็จะไม่มีเรื่องของการหลอกลวงใดๆหรือการชักชวนลงทุนใดๆนะครับมาเลยเป็นการพูดคุยทั่วไปนะครับ เมื่อผู้เสียหายพูดคุยไปเรื่อยๆครับเกิดความเชื่อใจนะครับประกอบกับระหว่างที่พูดคุยเนี่ยก็มีการ วิดีโอคอลนะครับโดยใช้ภาพ AI โดยใช้ AI นะครับมาสร้างภาพที่ลักษณะเหมือนกับ Facebook ซึ่งผู้เสียหายได้มีการคุยโต้ตอบแล้วก็ เชื่อว่ามีตัวตนอยู่จริงนะครับภายหลังเนี่ยตัวของ Facebook ปลอมนะครับซึ่งได้มีการพูดคุยกันก็ได้มีการส่งลิงก์ ลงแอปพลิเคชันนะครับในการ ชักชวนลงทุนนะครับ เมื่อผู้เสียหายเริ่มลงทุนไปนะครับ ก็มีการโอนเงินไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยคนร้ายนะครับก็จะมีการส่งดอกไม้แล้วก็แหวนเพชรนะครับต่างๆ มาให้กับผู้เสียหายนะครับทำให้ผู้เสียหายปักใจเชื่อไปอีกว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงนะครับ แล้วก็ได้มีการลงทุนจำนวนมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยเคสนี้เนี่ยมีการลงทุนทั้งหมดนะครับจำนวนโอนมาทั้งหมด 45 ครั้งนะครับ เป็นเงินกว่า 45.8 ล้านบาทนะครับ ภายหลังเนี่ยผู้เสียหายก็เชื่อว่าตัวเองได้ถูกหลอกลวงแล้วนะครับ คนร้ายก็ยัง อ้างตัวเองว่า ออกมายอมรับนะครับ ว่าตัวเองถูกบังคับให้ทำงานกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ แล้วก็จะขอเงินกับผู้เสียหายเพิ่มอีกจำนวนประมาณ 200,000 นะครับ เพื่อไถ่ตัวนะครับ แต่ผู้เสียหายไม่เชื่อนะครับ แล้วก็ได้มาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกอง 2 บก.ปอท.ครับ ในเคสนี้ก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนะครับ ในการร้องขอออกหมายจับนะครับ ในระดับของกลุ่มบัญชีม้า กลุ่มระดับผู้สั่งการขององค์กรนะครับ แล้วก็กลุ่มบริหาร การฟอกเงินนะครับ มีทั้งคนไทยคนลาวกัมพูชาและจีนนะครับ ต่อมาครับประมาณห่วงวันที่ 25 ตุลาคม 2567 นะครับ ถึง 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ บก.ปอท.ได้สนธิกำลังกันหลายฝ่ายนะครับ มีทั้งกองปราบปคมนะครับ แล้วก็บกลนในการเปิดปฏิบัติการทลายแก๊ง Hybrid Scam นะครับ ก็โดยการเข้าทำการตรวจค้นจับกลุ่มนะครับ กลุ่มผู้ร่วมขบวนการนะครับ มีการตรวจค้นทั้งหมด 21 จุด 11 จังหวัดนะครับ ทั่วประเทศ โดยแบ่งเป็นพื้นที่จังหวัดกรุงเทพ 1 จุด เชียงราย 6 จุด เชียงใหม่ 2 จุด จังหวัดมุกดาหาร 2 จุด อุทัยธานี 2 จุด กาญจนบุรี 2 จุด สมุทรปราการ 2 จุด จังหวัดสุรินทร์ 1 จุด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 1 จุด จังหวัดปราจีนบุรี 1 จุด และจังหวัดนครราชสีมาจำนวน 1 จุดนะครับ โดยจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 20 รายนะครับ โดยจากการจับกุม สามารถจับกุมสมาชิกแก๊งคอลเซ็นเตอร์จำนวน 1 รายนะครับ จับกุมสมาชิกในการฟอกเงินนะครับ เหรียญดิจิทัลจำนวน 1 รายนะครับ แก๊งกดเงินสดและจัดหาบัญชีม้านะครับจำนวน 9 ราย และเจ้าของบัญชีม้าที่ใช้ในการทำความผิด 9 รายนะครับ ยึดของกลางทรัพย์สินมูลค่ารวมกว่า 208 รายการนะครับ ในรายการที่ยึดก็มีอาทิเช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ สมุดบัญชี ซิมโทรศัพท์ บัตรประชาชนของบุคคลอื่นนะครับ สลิปนำฝากเงินสด และก็ทรัพย์สินมีค่าต่างๆครับนำส่งพนักงานสอบสวนครับ
นายยุทธชัยซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บริหารจัดการองค์กรนะครับ ซึ่งเป็นคนไทยอายุเพียง 24 ปีนะครับ แต่จบ การศึกษาภาษาจีนธุรกิจนะครับ มีความชำนาญในการสื่อสารภาษาจีน และเคยไปทำงานเป็นล่าม ที่ประเทศลาวนะครับ เป็นล่ามระหว่างคนลาวกับคนจีนนะครับ นาย ยุทธชัยซึ่งเป็นตัวผู้ต้องหาหลักเนี่ย ได้ให้การและได้ให้ข้อมูลเป็นที่น่าสนใจนะครับถึงรูปแบบ กระบวนการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์มีระบบการบริหารจัดการเนี่ยไม่ต่างกับบริษัทเอกชนเลยมีการวางกฎมีการวางระเบียบมีการจัดสรรผลประโยชน์มีการวิเคราะห์พฤติกรรมเหยื่อนะครับ โดย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่นายยุทธชัยเนี่ยไปทำงานอยู่นะครับ มีผู้บริหารเป็นชาวจีนชาวจีนเป็นเจ้าของนะครับโดยผู้บริหารระดับสูงก็จะมีทั้งชาวจีนชาวลาวและชาวไทยซึ่งคือตัวนายยุทธพงศ์ซึ่งทำหน้าที่เป็นทางผู้จัดการและล่าม เข้าร่วมการบริหารจัดการในการหลอกลวงเหยื่อนะครับองค์กรนี้มีคน มากกว่า100คนนะครับ ทำงานเหมือนบริษัทเลยมีการแบ่งชุดปฏิบัติการออกเป็นทั้งหมด10ชุด ชุดหนึ่งจะมี 8-10 คน นะครับโดยในแต่ละชุดเนี่ยจะมีทั้งคนไทยและคนลาวปนกัน นะครับโดยมีคนลาวเป็นหัวหน้าทีม ครับ เริ่มแรกนะครับของแก๊งนี้จะมีการจัดเตรียม Facebook ที่โปรไฟล์ดีนะครับเป็น Facebook จริงนะครับ ผู้มีโปรไฟล์ที่มีความน่าเชื่อถือ หน้าตาดีนะครับมีอาชีพการงานที่มั่นคงแล้วนำรูปโปรไฟล์เหล่านั้นมา Copy สร้างเป็น โปรไฟล์ใหม่ขึ้นมาเพื่อเตรียมไว้สำหรับ หลอกลวงเหยื่อนะครับ ในขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งของแก๊งนี้ก็จะมีการคัดเลือกเหยื่อจาก Facebook อีกเหมือนกัน นะครับ เอามาใส่ตะกร้าไว้นะครับแล้วมีการศึกษาพฤติกรรมโดยเลือกจากเหยื่อที่ มีฐานะมีหน้าที่การงาน ที่ดีมั่นใจว่ามีเงินนะครับเอามาใส่ตะกร้าไว้นะครับแล้วก็เตรียมแจกจ่ายไปตามทีมต่างๆเพื่อหลอกนะครับ ในขั้นตอนแรกเนี่ยเมื่อเริ่มลงมือเนี่ยจะมีการใช้ Facebook ปลอมเหล่านี้ทักไปยัง เฟซของเหยื่อนะครับเมื่อเหยื่อ เริ่มพูดคุยด้วยนะครับ การพูดคุยเนี่ยของกลุ่มแก๊งนี้นะครับก็จะมีการวางแพทเทิร์นให้พนักงานไว้เลยว่าในวันที่1คุยอะไรในวันที่2จะคุยอะไรวันที่3วันที่4วันที่5เป็นต้นไปจะคุยอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นวันที่1เนี่ยจะเป็นการทักไปทำความรู้จักนะครับมีการบอกไว้หมดเลยว่าทักไปเนี่ยสอบถามชื่อไม่ว่าเหยื่อจะบอกว่าชื่ออะไรก็ให้บอกว่าเป็นชื่อที่ดีนะ ทักไปสอบถามอายุถ้าเหยื่อบอกว่าอายุ40ปี ก็ให้ตอบไปว่าคุณดูเด็กกว่านั้นมากดูแลตัวเองยังไงนะครับซึ่งมีแพทเทิร์น คอยเป็น มี pattern ให้ตอบ นะครับในแต่ละวันและตั้งเป้าหมายไว้ว่าแต่ละวันจะทำอะไรนะครับ โดยอย่างในวันที่1นะครับให้แชทคุยอย่างมีความสุขแลกเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัว พื้นฐานของกันและกันนะครับสร้างภาพลักษณ์ของตนเองทำให้ลูกค้าอยากแชทกับเราอันนี้เป็นตัวอย่างของวันที่1ครับในวันที่2ก็จะมีการ พูดคุยกันมากขึ้นนะครับถามไถ่เรื่องครอบครัว และในการพูดคุยก็จะมีการส่งภาพกิจวัตรประจำวัน หากันตลอดนะครับในวันที่2จะเริ่มมีการ สืบสวนหา สถานะและทรัพย์สินของตัวเหยื่อนะครับว่ามีอะไรอยู่บ้างนะครับโดยมีการ เน้นย้ำนะครับอย่างในวันที่2ก็คือจะพูดถึง สภาพความเป็นอยู่การทำงานและสภาพเศรษฐกิจและที่สำคัญคือเราสามารถทำให้ธุรกิจ ของเหยื่อนี้ดีขึ้นได้นะครับ ในวันที่3ก็เป็นการปูพื้นเกี่ยวกับ สร้างความมั่นใจว่าตัว คนร้ายเองเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทางธุรกิจมีการเล่าอดีตให้ฟังว่าเติบโตมาได้ยังไงสร้างความมั่นใจให้กับตัวเหยื่อมากขึ้นนะครับ จนสุดท้ายในวันที่4นะครับจนในวันที่4เนี่ยถ้าเหยื่อเริ่มแสดงออกว่าชอบและสนใจในตัวเราก็ ให้เริ่มวาดฝันว่าจะคบหากันอย่าง จริงจัง วาดอนาคตไว้นะครับวันที่5เป็นต้นไปก็กระชับความสัมพันธ์จนเหยื่อตายใจ และมาลงทุนด้วยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยคนร้ายจะไม่เร่งไม่รีบในการชักชวน นะครับ บางรายใช้เวลาพูดคุย มากกว่า1เดือน นะครับ อย่างเช่นเคสที่กำลังแถลงข่าวอยู่นี้ถามว่ารูปภาพต่างๆที่ปรากฏอยู่ในแชทเวลาพูดคุยเนี่ย1เอามาจาก Facebook ที่มีอยู่จริง 2 กลุ่มแก๊งนี้เมื่อต้องการภาพ การใช้ชีวิตในลักษณะใดเนี่ย จะโพสต์ขอไปในแชทกลุ่มยกตัวอย่างเช่นภาพนั่งเครื่องบินอยากได้ภาพนั่งเครื่องบินอยากได้ภาพนั่งจิบไวน์ ภาพนั่งเรือยอชต์ เมื่อประสานงานเข้าไปในกลุ่มต่างๆเหล่านี้ ในกลุ่มก็จะมีคนคัดและก็ตอบมาให้ทันทีทำให้สามารถนำภาพนี้ไปใช้แชทได้แบบปัจจุบันนะครับ เมื่อตัวเหยื่อเองเนี่ย หลงเชื่อนะครับก็จะเริ่มมีการชักชวนให้ทำการลงทุนนะครับโดยส่งลิงก์แอปพลิเคชัน ปลอมไปให้เหยื่อนะครับ แรกๆก็ตามรูปแบบเดิมๆคือเหยื่อเองก็จะได้ผลประโยชน์ ตอบแทนกลับมาบ้างนะครับแต่นั่นก็คือเงินของตัวเหยื่อเองนั่นแหละนะครับหลายครั้งปัจจุบันนะครับการ ยืนยันตัวตนเนี่ยพัฒนาไปมากอย่างมีหลายเคสมีการส่งช่อดอกไม้ไปให้ มีการส่งเครื่องประดับราคาแพงๆไปให้ พอไปตรวจสอบจากร้านเครื่องประดับหลักร้านช่อดอกไม้เนี่ย ก็ไม่ใช่ของถูกๆก็เป็น แหวนเพชรก็หลายหมื่นอยู่นะครับดอกไม้ก็หลายพันอยู่นะครับมีการส่งไปจริงโดยการติดต่อมาจากแก๊ง call center ให้วิ่งเอาไปให้ผู้เสียหายถึงที่ทำงานหรือที่บ้านเลยนะครับ แก๊งนี้จะหลอกจนกว่าลูกค้าจะหมดตัวหรือลูกค้ารู้ตัวว่าโดนหลอกนะครับ ส่วนการจัดสรรผลประโยชน์เนี่ย รายได้หลักเนี่ยเข้าสู่แก๊ง call center แต่ผลประโยชน์ตอบแทนถ้ามีความเสียหาย มีสามารถหลอกเอาเงินมาจากเหยื่อได้เพิ่มมากขึ้นก็จะมีการแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับตัว ของผู้ที่ลงมือหลอกเองนะครับส่วนหนึ่งนะครับตั้งแต่ 4% ถึง 6% ส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยหัวหน้าทีมนะครับซึ่งเป็นคนลาวเนี่ยก็ได้เปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ 3 ถึง 6% อีกต่างหากนะครับ
ครับแล้วก็จากการจับกุมนายยุทธชัยเนี่ยเรายังพบว่า call center ของนายยุทธชัยเนี่ย นอกจากมีการหลอกแบบ romance scam แล้วนะครับยังมีการ หลอกล่ามนะครับแล้วก็เป็นผู้จัดการในส่วนของคนไทยด้วยนะครับเงินเดือนนายยุทธชัยเนี่ยก็คือ 8,000 หยวนนะครับประมาณ 47,000 บาท แล้วก็ยังมีค่าคอมมิชชั่นต่างๆในกรณีที่หลอกลวง เหยื่อได้เยอะนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยก็พบว่าแก๊งเนี่ยนะครับนอกจากแอปพลิเคชันปลอมในการลงทุนเนี่ยนอกจาก Steam ที่เป็น แอปที่ใช้หลอกในเคสเนี่ยเรายังพบว่ามี Telmore นะครับ ETF Trade นะครับ FHXCM นะครับและก็ FXCM นะครับ ซึ่งทั้ง5แอปพลิเคชันเนี่ยเราตรวจสอบในระบบรับแจ้งความออนไลน์นะครับไทยโพลิสนะครับพบว่ามีการแจ้งความออนไลน์ไว้29คดีนะครับ มูลค่าความเสียหายเนี่ย63ล้านบาท ซึ่งขณะเข้าทำการจับกุมเนี่ย เราก็พบว่านอกจากนายยุทธไทยทำงานให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วเนี่ย นายยุทธไทยเนี่ยยังไปรับจ้างเนี่ยยิง ad โฆษณานะครับให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกแก๊งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นของคนจีนนะครับโดยยิง ad ไปที่เหยื่อที่เป็นคนประเทศตุรกีและก็แอฟริกาครับ ส่วนนายชนาทิพย์นะครับที่เป็นผู้ต้องหาในกลุ่มของฟอกเงินเนี่ย ก็ให้การว่าตัวเองเนี่ยทำงานให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับโดย อยู่ในส่วนการฟอกเงินนะครับในส่วนการจัดหาบัญชีม้ามารับโอนเงินนะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเป็นคริปโต เงินหยวนหรือเงินกีบเงินบาทแล้วแต่ตามที่คอลเซ็นเตอร์จะสั่งการนะครับโดยที่ตัวนายชนาทิพย์เนี่ยคิด ค่าบริการเนี่ยประมาณ 5-10% นะครับ แล้วก็ยังรับเพิ่มเติมอีกว่านอกจากจะฟอกเงินให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วเนี่ย นายชนาทิพย์เนี่ยยังฟอกเงินให้กับพนักงานนะครับที่ทำงานอยู่คอลเซ็น